อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้จะจะมาพูดถึงฟุตบอลไทยลีกนะครับ จบนัดที่ สิบห้า ทับสามสิบ ไปเรียบร้อยแล้วฮะ ครึ่งฤดูกาลเรียบร้อยแล้วฮะ ก็อาทิตย์นี้ไม่มีเตะนะครับ ไม่มีเตะเป็นจนถึงวันที่เก้า วันถึงวันที่แปดนะครับ วันที่แปดกุมภาพันธ์ เนื่องจากเราต้องหลีกทางให้กับฟุตบอลเอเชียนคัพที่ไทยทีมชาติไทยเราไปฟาดแข้งฟุตบอลเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์นะครับ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องพักพักลีกไว้ ก็คล้ายๆกับลีกอื่นๆนะต้องพักลีกเพื่อไปฟาดแข้งโม้แข้งอยู่ที่ประเทศกาตาร์ให้ให้สะเด็ดน้ำเสียก่อน ไทยเราอยู่กลุ่ม F นะครับ อยู่กลุ่ม F ขอแรงใจแรงเชียร์นะครับ ช่วยกันส่งกำลังใจให้ทีมงานและสตาฟโค้ชรวมถึงนักเตะนะครับ ที่จะลงฟาดแข้งเอาชัยชนะให้ให้มาฝากคนไทยแฟนบอลชาวไทยให้เยอะที่สุดนะครับ เข้ารอบลึกๆไปครับ รอบ สิบหก รอบ แปด รอบ สี่ ไปก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ไกลเกินฝันนะครับ ศรัทธาเท่านั้นครับ เราต้องมีศรัทธามีความเชื่อว่าเด็กเราทำได้ ทีมชาติไทยเราทำได้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ฟุตบอลพีเอ ฟุตบอลไทยแลนด์ลีกเนี่ย ไทยลีกเนี่ย ก็จะพักจนถึงวันที่เก้านะครับ เดี๋ยวเรามาทวนลำดับคะแนนกัน แบงคอกยูไนเต็ดเนี่ย ยังอยู่ในลำดับที่หนึ่งนะครับ ทำแต้มหล่นหายไปเยอะเลยครับ สามนัดล่าสุด แข่ง สิบห้า ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ สามนัดหลังนี่โหเก็บชัยชนะได้หมด เก้า แต้มเลยนะครับ ก็นัดล่าสุดก็สอนลักปักหยุดอกเข้าที่โค้ชแบนนะครับ แบงคอกยูไนเต็ด คาบ้าน หนึ่งศูนย์ เก็บ สาม แต้มอันสำคัญนี้มาได้มาได้นะครับ บุรีรัมย์ วันนี้มีข่าวแวบๆนะครับ ลุงเนวินบอกว่าเออ <laughs> จะให้ลูกชายเข้ามาบริหาร ก็ก็ว่ากันไปครับ ก็รอรับชมอยู่นะครับ รอรับชมอยู่ การท่าเรือ เอฟ ซี อยู่ลำดับที่สามนะครับ แข่ง สิบห้า ชนะ เก้า เสมอ สอง แพ้ สี่ มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน แม่ สามนัดหลังเนี่ยเก็บได้ เก้า แต้มรวดเลยครับ บี จี บี ยู นะครับ แข่ง สิบห้า ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สอง สามนัดหลังเนี่ยเก็บได้แค่แต้มเดียวนะครับ เข้าใจว่านักเตะหลักเจ็บรวดเลยครับ หลักๆก็คือตัวชูโรงก็คือเอ่อเจแล้วก็มุ้ยครับ ก็มีข่าวว่ายังเจ็บอยู่เลย ก็ว่ากันครึ่งฤดูกาลหลังนะว่าจะกลับมาสมบูรณ์หรือเปล่าก็ว่ากันไปครับ รอรับชมอยู่ครับ รอรับชม อันดับที่ห้าเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ แข่งสิบห้าชนะห้าเสมอหกแพ้สี่อ่ะ สามนัดหลังนี่ไม่แพ้เลยไม่แพ้นะครับ ชนะหนึ่งเสมอสอง เก็บมาได้ห้าแต้มก็โอเคครับโอเค ลำพูนวอริเออร์นะครับโอ้โหฤดูกาลนี้มาดีมากเลยครับมันดูสามนัดล่าสุดก็คือชนะสองเสมอหนึ่งโอ้โหสุดยอดครับลำพูนสุดยอด สถิติคือห้านัดนี่ไม่ไม่แพ้เลยครับชนะสามเสมอสองเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมต้องการแบบเนี้ยแอดต้องการเห็นลำพูนวอริเออร์เป็นแบบนี้ครับ เมืองทองของแอดอยู่ลำดับที่สิบแล้วไหม แข่งสิบห้าชนะห้าเสมอสามแพ้เจ็ดเนี่ยสามนัดล่าสุดเนี่ย ชนะสองเสมอเสมอไม่มีแพ้แพ้หนึ่งฮะ นี่คือสามนัดล่าสุดก็ถือว่าสถิติดีนะครับในสามนัดล่าสุด อยู่ลำดับที่สิบเนี่ยรอก้าวกระโดดอยู่ครับแต้มไม่ห่างนะครับรอรอการขยับแบบแบบแบบไม่มีนัยยะอะไรชนะก็ขึ้นเลยว่างั้นเถอะ มาดูสามลำดับสุดท้ายมีตราดชลบุรีประจวบนะพูดถึงประจวบนะครับโค้ชโอ่งนะครับ ภารกิจหลักคือทำทีมให้หนีโซนโซนอันตรายนี่ก่อนโซนสีแดงนี่ก่อน ก็เอาใจช่วยครับดุสิตเฉลิมแสนเนี่ยนี่คือขวัญใจแอดมาตั้งแต่เด็กเลยครับ ยิงทะลวงไส้ซาอุมาเรียบร้อยแมตช์ที่คัดรอบสุดท้ายบอลโลกเอเชียนะครับ แมตช์นั้นแพ้ ห้าสอง นะครับแต่ว่าลูกลูกยิงของของโค้ชโอ่งโอ้โหยังตาตึงใจอยู่เลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ โอ้พูดถึงชลบุรีก่อนจบคลิปเนี่ยชลบุรีเนี่ย โค้ชเฮงนะครับเข้ามาดูแลใกล้ชิดสถิติดีมากนะครับสองนัดหลังเนี่ย ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับแอดแอดแอดมาอ่า มาตามเชียร์ มาตามลุ้นเนี่ยสามแมตช์หลังนะครับคือมีทั้งเสมอแพ้แล้วก็ชนะด้วยนะฮะก็หวังว่า โค้ชเฮงจะนำทีมชลบุรีกลับมาพังงาดเหมือนเดิมนะครับผมแอดรอรอรับชมอยู่นะครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับอ่า สวัสดีครับผม